ได้แล้วได้แล้ว
หน้าโปรเจกต์นะครับคนนี้ฮะเดี๋ยว ไปส่งวัดอะไรครับอาจารย์อุ
แล้วก็ล็อกเลยไม่ใช่
ได้แล้ว ฝรั่งนะเนี่ย
<laughs> เรียกว่าได้ลังในลังก็คือ
หน้าคล้ายๆจันทน
ใช่ เนี่ยไอ้ลัง
แผนกไหนอะเนี่ย
ยนต์นะสยก
สยกเหรอ
สยก เทอมที่แล้วสยกครับ
อ๋อปีสองอะ
ใช่เทอมเนี้ย สอนมันอยู่
ต้นเดือนหน้าสอบ ต้นเดือนเลย
เอ้ยเขาลอย โมงเขา
อย่างนี้สุดเลย
มาถวายศาลากับพัดลมครับ รออาจารย์สาอยู่
ที่วัด
เกาะลอยวัดเขาลอย
เขาลอย อร่อย เดี๋ยวไปท
สนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทานติอายุวันโนสุขังภะลัง มาตาปิตุนัง ยาตกานัง เปตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ
นะแป๊บ
ยา สามดอกเนี่ย ใส่นี่ไว้ก่อน เดี๋ยวไปถือแล้วตอนกล่าวคำถวาย ไปถือด้วยกันทุกคน แต่มาแก่การนะเรื่องแต่ว่า แต่มาแก่การเลยมันหนังในเสื้อเลยในโรงเลย แต่หนังอื่นไว้ก็หนังอีได้
ตุ้มตุ้มอะไรตุ้มตุ้ม
รองนะเนี่ย รองโยมเนี่ยอาราธนาศีลดับศีลก่อนเนี่ย ดับศีลก่อนอรหังสัมมา
สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควาตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
พุทธปูชา
พุทธปูชา
ธัมมปูชา
ธัมมปูชา
สังฆปูชา
สังฆปูชา
ปฏิปติปูชายะ
ปฏิปติปูชายะ
โยอาราธนาศีลนะมยังพันเตวะตอนเลย
มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามาชาปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิสุทธายิ
สาธุ
เป็นโยมทางนี้ไปถือเลยกันหมดทุกคนเลย ได้ไปเลย ตั้งเลยถือเลย ไปเลยได้ไปเลย กล่าวคำถวายไปด้วยกัน เอาแล้วตั้งนะโมสามจบเนี่ยจะกล่าวคำถวายกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทธินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ปะมุญจเร
ปะมุญจเล
โพธิยาเย
โพธิยาเย
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสสะ
ภิกขุสังฆสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พัดลม
พัดลม
ศาลา
ศาลา
เป็นเสนาสนะ
เป็นเสนาสนะ
แก่วัดเขาลอยแห่งนี้
แก่วัดเขาลอยแห่งนี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
พัดลม
พัดลม
ศาลา
ศาลา
เป็นเสนาสนะ
เป็นเสนาสนะ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
สาธุโยมม้วนมา เอาตัวแทนมาถวาย ไปเดี๋ยว ตัวแทนถวายแม่ โยมลงมือไหว้นะลงมือไหว้ สา
ธุ
โยมเขียนตัวน้ำไหมเอาน้ำมา เดี๋ยวดูนะ
แป๊มแป๊มเอามาเลย หมด
แบบนี้นะ
มาเลย เอาไว้ เอาไว้
ไม่ นั่นแหละ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทั้งหลายนะที่ได้เสียสละ จตุปัจจัยเงินทองเสียสละเวลาทำพัดลม แล้วก็ศาลามาถวายเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราต่อไป ในนามของวัดเขาลอยก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพวกท่าน ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะโยมนะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีโชคมีชัยเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวโยมถือน้ำไว้เนี่ยถือน้ำไว้แล้วตั้งนะโมสามจบแล้วกรวดน้ำถือน้ำน้ำบนขึ้นไปถือไปสองมือเลยตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทังเม
อิทังเม
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
เปตานัง
เปตานัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สมาทานศีล
ได้สมาทานศีล
ถวายพัดลม
ถวายพัดลม
ศาลา
ศาลา
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
นี้ให้แก่
นี้ให้แก่
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ภูตผีปีศาจทั้งหลาย
ภูตผีปีศาจทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเทวดา
และเทวดา
ที่ปกป้อง
ที่ปกป้อง
รักษา
รักษา
ตัวของข้าพเจ้า
ตัวของข้าพเจ้า
จงมารับ
จงมารับ
เอาส่วนบุญ
เอาส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะอุทิศให้
จะอุทิศให้
เมื่อรับไปแล้ว
เมื่อรับไปแล้ว
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ตัว ของข้าพเจ้า
ในตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
จงอยู่กันอย่าง
จงอยู่กันอย่าง
มีความผาสุก
มีความผาสุก
ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์
ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์
จงมั่งมีสีสุข
จงมั่งมีสีสุข
ด้วยกันทุกท่านเทอ
ด้วยกันทุกท่านเทอญ
นิยมอินนานะแต่ใจเอ่ยทานทีเอ่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังบุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขังพลัง ไปฟังมา2 วันแล้วเนี่ย ขายของทั้งวัน เดี๋ยวโยมเอาน้ำไปเอง ฝากไปตอนนี้นะที่ต้นไม้ ต้นไม้เลย ไม่ใช่ก็
ตอนนั้นรับบัตรแต่ว่า ต้องเป็นบัตรตัวบัตรเท่านั้น เพราะคนควร ข้างหน้าเลยนะคะลูก
รับวัตถุมงคลไว้กัน
ครับผม
หนังเลย
ต้นไม้น้อยก่อน
เสียกางเกงจะปีกแตก
ไหว้ด้วย
ขอพนมมือค่ะ
พนมมือ
ไปเดี๋ยวไปขบวนนี้เนี่ย
ครับเดี๋ยวไปตรวจเช็คความเรียบร้อยของศาลา
พระเจดีย์ศรีทันดร
ศรีสุขศรีสุขคือ
ศรีทันดร
อุ้ยผาสุดยอด อุ้ย
ลมเย็นดีมากเลย
เย็นมากสวยมาก
แต่อันเนี้ยเหมือน อันเนี้ยน่าจะใช่แหละแต่มันน่าจะเป็นแก้วมังกรแบบไม่สมบูรณ์
แก้วมังกรเลยสูง
โอ้แก้วมังกรเลยสูงเลย
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
วัดเขาลอยครับ มาบริจาคศาลา
ลงนั้นก็มีให้มีรูปพัดลมชัดๆศาลาชัดๆนอกนั้นก็เป็นรูปที่เราถ่าย เหมือนที่เราไปวัดนู่นก่อนมันเห็นแต่คนที่ตักขยะ
โบสถ์ยังไม่มีนะ
ที่วางครับมองไม่ค่อยเห็น
รอยพระพุทธบาทจำลอง
โอ้ยรถ อะไรครับ
บริจาคพัดลมกับศาลาครับ
ศาลา
ให้กับวัดเขาลอยครับ
เป็นโปรเจกต์
ใช่ครับโปรเจกต์
เยี่ยมมากเลยเรา ถวายให้พระด้วยโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูศาลากันครับ
แต่ก็ทำ อันนี้ ต้อง
เสียเสีย เสีย
เอาหนุ่มน้อยมาเร็ว
ดื่น
มาเลยมาหมดเลยเดี๋ยวให้พระท้ายให้ก็ได้
กูกดแล้วกดแล้ว เดี๋ยวเสียอยู่แล้ว
มาข้างหน้าเป็นเพื่อนเราบ้างดิ
นั่งยอง
ถือไว้เลยครับ
ครับ
เพราะว่าอยู่วังจันทร์ก็ได้ขับรถเหมือนกันนะ